โอ้โหวันนี้นะครับสุดยอดมากบอกได้เลยว่าผมยืนอยู่ข้างเวทีน้ำตาซึมเลยทีเดียวนะครับวันนี้ผู้ประสบความสำเร็จทั้งสองท่านนะครับเป็นผู้ประสบความสำเร็จที่ผมบอกได้เลยว่าวันนี้ ความสำเร็จอ่ะมันไม่ได้สวยตอนสร้างนะครับแต่มันจะสุดแสนและสดสวยงดงามวันที่คุณสร้างมันเสร็จแบบนี้ครับ ฉะนั้นวันนี้คุณลองถามตัวเองดูนะครับวันนี้ผมไม่ใช่เป็นคนที่มาทำเครือข่ายแล้วประสบความสำเร็จเลยผมพยายามมองหาโค้ชครับมองหาต้นแบบครับและวันนี้คนที่เป็นป้ายบอกทางเป็น GPS ให้กับผมเขาเป็นเด็กที่อายุน้อยกว่าผมมากๆเลยเป็น10 ปีเลยด้วยซ้ำแต่วันนี้เขาสามารถก้าวขึ้นมาเป็นโค้ชให้กับผมได้ เขา แนะนำเขาบอกผม โดยไม่ได้บอกเป็นคำพูดครับแต่ทุกครั้งที่เขาแนะนำเขาสอนและเขาแบ่งปันเขาจะเน้นการทำให้เห็นแบบ 100% ด้วยทำแล้วเกิดผลลัพธ์จริงซึ่งผู้ชายคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนขอเสียงปรบมือให้โค้ชเบิร์ดการตลาด1,000 ล้านครับ นะครับฉะนั้นวันนี้ผมเป็นคนหนึ่งบอกได้เลยว่า ตั้งแต่วันแรกที่ผมก้าวเข้าสู่ธุรกิจผมไม่ใช่ลำบากครับผมไม่ใช่ไม่มีเงินครับที่บ้านพร้อมทุกอย่างครับ อาจจะแตกต่างกับคนอื่นๆที่มาด้วยความไม่พร้อมแต่ผมเป็นคนหนึ่งพร้อมทุกอย่างแต่ต้องแบมือขอแม่ อยู่ตลอดเวลา ผมเป็นอาจารย์สอนเด็กอยู่ที่นนทบุรี6 ปี บรรจุข้าราชการเรียบร้อย แต่พอสิ้นเดือนเงินจ่ายไม่พอต้องโทรกลับบ้านแม่ครับ เงินเดือนผมไม่พอช่วยโอนมาให้หน่อยครับ 3,000 5,000 ซึ่งวันนี้6 ปีที่ผมสอนเด็กมาไม่มีเงินเหลือเก็บเลยแม้แต่บาทเดียวผมเลยตั้งเป้าหมายและความฝันเมื่อมาเจอโค้ชเบิร์ด อยากจะทำให้พ่อและแม่ของผมโชคดีที่สุดที่มีผมเป็นลูกอะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมมั่นใจว่าหลายๆท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ ก็อยาก ทำให้ลูกโชคดีที่มีเราเป็นพ่อและเป็นแม่เหมือนกันใช่ไม่ใช่ครับ ซึ่งวันนี้ทุกคนมีความฝัน ทุกคนมีเป้าหมายทุกคนมีแรงบันดาลใจว่าจะต้องประสบความสำเร็จไปเพื่อใครแต่แรงบันดาลใจของท่านอาจจะยังไม่ชัด ถ้าท่านมีลูกอยากจะทำเพื่อลูกถ้าท่านมีพ่อมีแม่อยากประสบความสำเร็จเพื่อพ่อแม่ฉะนั้นวันนี้ผมขอฝากไว้ วันหนึ่งที่ท่านตัดสินใจประสบความสำเร็จจริงชวนตัวเองจบ ให้ท่าน นึกถึงก้อนหินก้อนใหญ่ที่สุดในใจของท่าน ว่าวันแรกที่ท่านก้าวสู่มนุษย์เงินแสน วันแรกที่ท่านก้าวสู่มนุษย์เงินล้าน ท่านอยากจะไปบอกใครเป็นคนแรก แม่จอนสำเร็จแล้วนะ แม่หนูสำเร็จแล้วนะ พ่อหนูทำได้แล้วนะ คนคนนั้นจะเป็นแรงบันดาลใจและขับเคลื่อน วันที่ท่านเจอปัญหา วันที่ท่านเจออุปสรรค จะทำให้ท่านนึกถึงแรงบันดาลใจคนนี้ครับ และทำให้ท่านเขี่ยปัญหาทิ้งแล้วปาดน้ำตาเดินต่อ ฉะนั้นวันนี้ผมอยากจะฝากไว้ว่า คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่อยากแบบ 100% เท่านั้น คนที่มีความฝันแบบ 100% เท่านั้น คนที่มีแรงบันดาลใจชัดว่าต้องสำเร็จเพื่อใครเท่านั้น และต้องเป็นคนที่ลงมือทำจริงแบบ 100% เท่านั้น ฉะนั้นวันนี้สำหรับผม ผมอยากจะฝากทุกท่านที่อาจจะยังไม่สมัครในวันนี้ อาจจะเป็นคนใหม่ที่ กำลังมองหาโอกาสดีๆ ที่พาตัวเองเข้ามาในงานวันนี้ มันคือโอกาสที่ท่านไม่ต้องคิดแล้วครับ เป็นโอกาสที่ท่านไม่ต้องนั่งตัดสินใจแล้วครับ เพราะวันนี้มีคนสำเร็จเยอะแยะมากมายมาให้ท่านเห็นว่าเขาทำได้จริงๆ คนไม่เก่งก็สำเร็จได้ คนไม่จบสูงก็สำเร็จได้ คนไม่สวยไม่หล่อก็สำเร็จได้ ที่นี่เรามีสุดยอดระบบ มีสุดยอดโค้ชมีสุดยอดท่านประธาน ที่เป็นเสมือนต้นแบบระดับเบอร์หนึ่งของโลกให้เราเห็น ฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้โค้ชผมอีก3ท่าน โค้ชมีสุขครับ โค้ชเฮีย โค้ชพี่นุ้ย และสุดยอดเบอร์หนึ่งของโลกท่านประธานครับ ฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องเถียงไม่ต้องถาม ตัดสินใจชวนตัวเองให้จบ ทำตามอย่างเดียวครับ ท่านเป็นคนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับ ฉะนั้นวันนี้โค้ชจอห์นขอฝากไว้ว่าหากท่านเป็นคนหนึ่งที่อยากมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม หากท่านเป็นคนหนึ่งที่อยากทำให้ลูกภูมิใจที่เกิดมาเป็นลูกเรา จงตัดสินใจ หาโอกาสดีๆ เรียนรู้ และลงมือทำแบบ 100% ครับ ท่านจะเป็นคนหนึ่งที่ เป็นคนจนคนสุดท้ายของตระกูลแน่ๆครับ ฉะนั้นวันนี้ขอให้ทุกท่านตัดสินใจลองดูศึกษาเรียนรู้พาตัวเองเข้าบรรยากาศแบบนี้นะครับ และวันนั้นท่านคือมนุษย์เงินล้านอย่างแน่นอนสำหรับโค้ชจอห์นพลวันนี้สวัสดีครับนะครับ